โอเคดูสิเราจะไปเล่นด่านตัดต้นไม้สร้างเมืองสร้างบ้านนะครับ โอ้เราจะได้เมืองไหนเนี่ย เราจะได้แผ่นดินผืนไหน โอ้ยโหลดช้าจังเลย ตัดต้นไม้ตัดตัด ตัดดิตัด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 เอ้ยอย่ามาแย่งข้าตัดดิ ต้นไม้หมดแล้วต้นไม้อยู่นู่นอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งมาแย่งอย่ามาแย่ง
อ๋อพ่อคนนะครับมาคนช่วยนะพ่อ
เขาช่วยเหรอ
แล้ว พ่อถ้าพ่ออยากได้ตังค์พ่อหันหลังมาแล้วพ่อเห็นตรงนั้นใช่ไหมพ่อยืนตรงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะได้ตังค์
ไหนเหม็นได้เลยนะวะ
ได้สิตังค์พ่อตั้งแต่แรกมันเป็น30ไง ลองหาด่านตัดต้นไม้อยู่ หาไม่ค่อยเจอเลย
นวาก็จอยเข้ามากับของพ่อสิ
เดี๋ยวสินั่นขึ้นไป จอยไม่ค่อยได้เดี๋ยวออก ลบแล้วก็ค่อยเข้าใหม่นะ
ตัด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  เงินไม่พอขยายไม่ได้
หนูมาหาพ่อที่หนูโคตรดีอ่ะกว้างมากพ่อต้องเชื่อหนูนะแต่หนู ที่ของหนูมีเรือด้วยนะพ่อ สามทีแตกนะ พ่ออันเนี้ยมันมีของอัปเกรดอยู่ ทำไมพ่อไม่อัปเกรดอ่ะ
อัปเกรดไหนอ่ะ
อันนี้คือเก็บไม้ เก็บไม้จากเขาไง พ่ออัปเกรดคือเราต้องอยู่ตรงนั้นขายไม้
สีแดงเหรอ อัปเกรด เราก็ต้องเสียตังค์สิ
อัปเกรดคือมันก็จะได้ของดีไง
เราก็ต้องเสียตังค์สิ
มันต้องยอมเสียตังค์อยู่แล้ว แต่ว่าพ่อเดี๋ยวหนูไปละพ่อ
เสียตังค์ละอ่ะ
ขวานยิ่งดีขึ้นนะพ่อถ้าเราอัพขวาน
ใช่แล้ว
เห็นไหมตัดทีเดียวแตกเลย มันไง
ขยายพื้นที่ตัด
ต้นไม้
ตัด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 
ไม่อยากบอกเลย
อันนี้เราจะตัดทำลายเมืองกระโดดน้ำได้ไหมเอ้ากระโดดน้ำเอาแล้วจะขึ้นยังไงโอ้นึกว่าจะตายซะแล้ว
พ่อหนูตัดต้นไม้ทีเดียวต้นไม้แตกแล้ว
ตัดตัด
หนูมีเรือ
ตัด
เดี๋ยวหนูไปรับพ่อ
ตัดตัดอ้าวได้ผลไม้แล้วทุกคน นั่นไง
พ่อ
ขยาย
สวัสดี สวัสดีพ่อ
ไม่เอาไม่ต้องมา
เอาพ่อ
แล้วนาวามีเรือด้วยเหรอ
เออ พ่อเดี๋ยวหนูพาไปที่ของหนู
ไม่เอาพ่อทำของพ่อก่อน
พ่อ
สร้างเมืองพ่อก่อน100 กว่าบาท113เอง
เดี๋ยวหนูจะไป rebirth แล้วนะให้ก่อนหนูมันเล็กลงต่อนะ เพราะมันเทพ
คนเทพเหรอ
เออ
นาวาเทพเหรอ โอ้ย ต้องทำไร่เยอะขนาด ต้องทำไร่อีกนานแค่ไหนเนี่ย ต้องตัดต้นไม้อีกนานแค่ไหน ไอ้ตัดเร็วๆหน่อยดิเฮ้ยสองคนนี้ตัดช้ามากเลย โอ้เดี๋ยวไม่ให้ข้าวกินเลย
โอ้ยพ่อการ rebirth นี่ต้นไม้ยิ่งดีขึ้นนะพ่อ ถ้าเราสร้างใหญ่ๆจากการใหญ่ๆมันก็จะกลายเป็นเล็กไง แบบนี้หนูเล่นบ่อยหนูก็เลย เล่นได้เยอะเลย ต้นไม้ยิ่งแข็ง
ได้ผลไม้แล้วกิน
หนูได้กินผลไม้แล้วอุ้ย พ่อผลไม้โคตรดี
ทำไมอ่ะดีไง
ได้ตังค์ได้ตังค์
ใช่ไง
ไปทางนี้ก่อนเดินตรงไปเลย เอ้ยต้นหนูสูงขึ้นอ่ะ สูงขึ้น
ตัดเร็วๆตัดเร็วๆอย่าช้าอย่าช้า
พ่อหนูตัดที่พ่อ
เราต้องสร้างเมือง กินผลไม้ ต้องรีบสร้างเมือง เราต้องขยายแผ่นดินของเรา
หนูขยาย
โอ้พ่อตัวใหญ่ขึ้นนี่นะนาวา
ฮะ
พ่อตัวใหญ่ขึ้นแล้วนี่ ใช่เปล่า ไม่ใช่นี่นะ อัปเกรดก่อนสิมีอะไรให้กับอัปเกรด
1
ความไว
2เอ้ย2ทีแตก
โอเค
1 2เฮ้ยพ่อโคตรเท่1 2 3 4หัวสีฟ้าโอ้ยได้กินแอปเปิ้ลอีกแล้ว หนูอัปเกรดไปเรื่อยๆ หนูอัปเกรดขวาไง
ฟัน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  ฟันมันฟันมัน ฟันมันฟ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 ันมัน ฟันอีกฟันอีก ฟัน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 แอปเปิลหมดแล้วแอปเปิลสีเขียวกินเข้าไป ฟัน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 
นี่พ่อตีต้นไหนเนี่ยฮะถึงได้แอปเปิลเนี่ย
ก็ตีต้นไม้นั่นแหละ
ต้นไม้ทำไมพ่อได้แอปเปิลเยอะจัง
ร้อย อัปเกรดอัปเกรดแล้วลุยได้
แอปเปิลนิดเดียวเอง
เหรอ
เออ
ไหนบอกว่าเทพไงไม่เห็นเทพเลย
ก็ คนเทพเขาไม่ได้แอปเปิลเยอะ
เฮ้ยกระจอกกาก
อย่าด่าว่ากากเลยพ่อ
กากกาก
เราจะซื้อเรือ
ตกน้ำ
เห็นไหมกากกากพ่อ
เดินเลยเฉยๆเดินเลยเฉยๆเอ้ยตกได้แล้ว อ้าว งานเข้าแล้วอยู่ไหนเนี่ยออกไม่ได้แล้ว
เกือบไปแล้ว จะตัดต้นไม้ เฮ้ยได้แอปเปิลแล้ว จนกว่าจะได้แอปเปิลก็นาน หนูได้เรือแล้วนะ
ตัดต้นไม้แอปเปิลนะได้ตังค์เยอะกว่านะวะ
ฮะ
ตัดต้นแอปเปิลนะได้ตังค์เยอะกว่า
ต้นแอปเปิลมันจะเป็นต้นขาวๆ
ไม่ใช่ต้นเนี่ย ไม่ใช่ต้นแหลมๆอ่ะ
คนหนูได้มีต้นขาวขึ้นมาโอ้ย หนูตัดต้นขาวหนีได้ หนูต้องตัดแต่ต้นขาว
ฟัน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 อย่างเดียว ใครขวางฟันอย่างเดียว ฟัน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 อย่างเดียวฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียว แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล ในที่เบาเสียง
อุ้ย ตีไปมานี่ได้แอปเปิลละ
นี่ได้ยินไหม
หนูเพิ่มคนงานขึ้นมาดีกว่าน้อยจัง น้อยเกินคนงานคนตัดไม้
อ้าวพอได้ต้นไม้ทองแล้วนี่นะ
พอต้นไม้ทองพ่อต้องตัดตลอดนะ หนูผ่านมาได้ ห้าด่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูจะถึงให้700เลย เงินหนู
แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียว ตัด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 
โอ้ยพ่อ เงินหนูได้เป็นพันพ่อกดข้างบนสิ ถ้าเราตัดต้นไม้เยอะ
เออ
ถ้ายิ่ง rebirth การ rebirth ใช่อะไร ใช่ห้า
ตัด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 ต้นไม้ทองอยู่นั่นไง ตัดมัน อ้าวไม่ตัดอ่ะเอ้ย
ใช่ห้าเพิง
ตัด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 
ใช้ห้าเพิง
อ๋อได้ต้นไม้ทองสองต้นแล้ว
ต่อให้พ่อได้ต้นไม้ทองก็ช่างเถอะเดี๋ยวหนูก็ได้ต้นไม้ทองเยอะกว่าพ่ออีก เพราะหนูเป็นเทพแล้ว
มันบอกให้ทำท่าเรือตรงนี้เหรอโอเค ตัดต้นไม้ทำท่าเรือ
เขามันจะมีท่าเรือไง
ท่าเรือทางนี้
อุ้ยได้แอปเปิลมาแล้วพอดีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตังไม่พอตังไม่พอ
พ่อเราตัดต้นไหนก็ได้มันก็ได้แอปเปิลมาเลย
ใช่หรือเปล่าตัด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 
พ่อเดี๋ยว พ่อดู พ่อดูนะ
ดูอะไร
ต้นไม้ทองหนูมาแล้ว
เออ
ไปดูไว้ดีๆ <laughs> หนูไม่บอกหรอกว่าหนูเอาที่ไหน
พ่อก็รู้
พ่ออยากให้หนูบอกไหม
ไม่อยาก
พ่อ พ่อ พ่อสั่งไปเรียบร้อย สั่งไปเรียบร้อยเลย แต่หนูก็ได้ป้ายแล้วนะ
จะสร้างเรือได้แล้ว ดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะสร้างเรือแผ่นดินเราให้ใหญ่ไปเลย โยโยโย
ทีนี้หนูจะซื้อแค่แผ่นดินก็พอละ
โย โยโยโยอย่าใครอย่ามาใกล้นะฟันแหลกเลยนะ
<laughs>
ตอนนี้เมาแล้วฟันแหลก
ใครเมา
นี่พ่อเมาแล้วเนี่ยปีนบ้านมั่วตัวหมดแล้ว วิ่งฟันมั่วตัวหมดแล้ว
ต้นไม้ได้เยอะ
ฟัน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  แอปเปิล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 
ต้นหนูไม่ค่อยได้แอปเปิลเลยนะ
ทางนี้เขาบอกว่าเป็นท่าปลาเหรอ
ไหนตรงไหน
นี่ไง
อ๋อที่ตกปลา
เออ เดี๋ยวค่อยทำที่ตกปลานะ เก็บตังค์ก่อน
หนูจะทำแห่ หนูจะทำที่ตกปลาแล้ว30 300 บาท
มีคนงานมาปลูกผักให้แล้ว
โอ้ยอันนั้นหนูมีก่อนแล้วหนูไม่น่า rebirth เลย rebirth คือมันจะได้อันเล็กๆพ่อยังไม่รู้จักหรอก แล้วพ่อมีป้ายได้ไง
ฟันเอาไม่บอก อยากให้พ่อบอกไหม
บอก
อยากให้พ่อบอกไหม
อยาก
ฟันเรื่อยๆไปอัปเกรด
<laughs> คิดออกแล้วหนูรู้อยู่แล้วตามจริงอ่ะ แค่บอกพ่อเฉย
ๆนี่รู้อะไรอ่ะ
รู้มันอยู่ไหนไง
อย่ามามั่วเลยอย่ามาขี้โม้เลย
ถ้าหนูหาเจอพ่อโดนเอาขวานหนูทับ โดนเอาขวาน ทุบหัวนะ
เออ
<laughs> โอเคนะ มั่นใจนะ หนูค่อยได้แอปเปิลเลย ดูผีแล้วห้ามกลัวนะ
ต้นไม้ทองตัด ตัดตัดตัด
พ่อเดี๋ยวเราพ่อเราพอเราตัดต้นไม้ ปุ๊บเรายืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวพอต้นไม้โตอ่ะไปดู อุ้ย เกิดต่อหน้าเลย
ตัดตัด ตัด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 
นี่ไง หาเจอแล้วป้ายอ่ะ
ตัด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  กินแอปเปิลก่อน
หนูตัดต้นไม้ทองแล้ว หนูตัดต้นไม้ทอง
ตัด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 เข้าไป
หนูตัดแต่ต้นไม้ทองพอละสวยดี
ตัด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 
แล้วพ่อตัดต้นไม้ทองไหม
ตัดหมดแล้วพ่ออะไรขวางทางพ่อตัดหมดแล้ว ถ้าเรือนาวาหายยัง เรือนาวาหายยัง
ยังเลย
โอเค ตัด
พ่อเดี๋ยวเราไปอัพ
พบกัน EP ต่อไป